มาแล้วค่ะ มาแล้วเจ้าต้มยำปลาทูแซ่บๆค่ะ อร่อยเลิศเลย วันนี้คุณพรมีคลิปไลฟ์สดและก็มาตัดสั้นๆ เป็นคลิปวิดีโอให้ วิธีทำตามจะได้ง่ายๆยิ่งขึ้นเลยค่ะ ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมนะเข้ามาแล้วชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณพรด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้คุณพรนะ วันนี้เรามาทำอาหารเช้าของคุณพรเหมือนเดิมค่ะ วันนี้คุณพรต้มปลาทูนะคะ ต้มส้ม ต้มปลาทู ทำต้มง่ายๆวันนี้ค่ะ วันนี้เราใช้ปลาทูสี่ตัวค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดคือมี หอมแดงหั่นซอยค่ะ กระเทียมค่ะ ทุบแล้วก็สับเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ตะไคร้ข่าค่ะ ข่าอ่อนนะคะ พริกแดงสดจินดาหั่นซอยค่ะ มะเขือส้มมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งเนาะ มะขามเปลือกค่ะ มะขามเปียกคุณแม่ทำมาให้ค่ะทุกคน คุณแม่เขาแกะเอาเมล็ดออกให้เรา แล้วก็มาให้เราทานแบบนี้ง่ายๆค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือกะปิค่ะ มีกะปิแล้วก็ผงปรุงรส คุณพรใช้เป็นผงปรุงรสเห็ดหอม กินเป็นประจำนะคะ เป็นผงปรุงรสเห็ดค่ะ เจค่ะ ใช้ปลาทูสี่ตัว เรามาเริ่มหั่นปลาทูกันได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ อันดับแรกเราหั่นปลาทูก่อนนะคะทุกคน หั่นปลาทูเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เรามาเริ่มหั่นปลาทูกันได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า ตัวที่สองเริ่มมาแล้ว ตัวที่สองเริ่มมานะคะ ไม่รู้กินหมดไหมนะ เออ ไม่รู้กินหมดไหมล่ะ ตัวที่ ชิ้นแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอเอาเก็บ มา เรามาเริ่มต้มตะไคร้ก่อน อ่ะ ใส่ไฟ รุ่นรุ่นเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ตะไคร้กับข่าอ่อนลงไปได้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่หอมแดงหอมแขกลงไป ใส่มะขามคุณแม่ลงไปเลยเลย คุณแม่ทำให้นะกินมากเลยมะขามไร้เม็ดใส่ลงไปแล้วนะ ใส่กะปิลงไปได้เลย ผงปรุงรสลงไปได้เลย อ่า อ่า รอน้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่นนะคะ รอน้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่นนะคะ มะเขือเทศมะเขือส้มลงไปได้เลย ดูรอน้ำเดือดก่อน อ่าน้ำเดือดแล้วค่ะ หย่อนปลาทูลงไปได้เลย หนึ่งชิ้น สองชิ้น ใส่ปลาทูไม่สุกไวมาก เราต้องใส่เครื่องก่อน เครื่องกับปลาทูจะได้สุกพร้อมกันได้เลยนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวเราก็ปรุงรสค่ะ เนาะ ใส่หย่อนปลาทูลงไป แบ่งให้คนละตัวละตัวละตัว แบ่งให้คนละตัวละตัว อ่า ถ้าน้ำเดือดอีกรอบเลยก็ใส่ปรุงรสลงไปค่ะ เป็นผงปรุงน้ำปลา หรือใครจะใส่เป็นซอสถั่วเหลืองหรืออะไรซีอิ๊ว อะไรแล้วแต่ตามชอบนะ แต่เราไม่ใส่แล้วนะ เออ เราแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ เราจะไม่ใส่ซอสหรือ อ่าซีอิ๊วอะไรต่างๆ น้ำตรงน้ำตาลก็ไม่ใส่ค่ะ คุณพรไม่ใส่น้ำตาล ไม่กินน้ำตาล อาหารจะไม่ใส่น้ำตาลนะ ดูไหม ใส่ใบมะกรูดลงไปนิดนึง เพื่อความหอมแบ่งครึ่งไว้ใส่ตอนตอนสุดท้ายจะได้สวยสดนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ ใส่พริกลงไป อ่า พริกแดงจินดาหั่นซอย อ่า แล้วก็กดลงนิดนึง กดลงนิดนึงเบาๆ อย่ากดแรง เดี๋ยวเดี๋ยวมันปลาจะเละไป เอาให้มันท่วมๆปลานิดนึง อ่า แบบนี้ค่ะ รอจนสุกค่ะ มาแล้วเจ้าสุก เมื่อกี้เราใส่กะปิไปแล้วใช่ไหม ใส่ผงปรุงรสไปแล้ว เราไม่รู้มันจะเค็มไหม เพราะว่าปลาทะเลเป็นปลาทูมันจะเค็มเนาะ เดี๋ยวลองชิมปรุงรสก่อน เกลือลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ เกลือนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ความอร่อยอยู่ที่น้ำปลาเด้อ หนึ่งช้อน สองช้อนดูก่อนนะคะ ลองชิมดูก่อน เอ่อ รสชาติเป็นแบบไหน อย่าคนแรงเดี๋ยวปลาจะเละไป เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักชีไปเลยลงไปได้เลย อ่าผักชีไปเลย แล้วก็ อีกรอบหนึ่งใบมะกรูดนะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะ เพราะว่าเราอย่าปล่อยให้นาน เดี๋ยวปลาทูมันเละ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า สุกแล้วจ้า ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาช้อนให้ดูกัน อยากให้ผู้คนได้เห็นความสวยงาม ว้าว ลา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  ว้าวว้าวว้าวน่ากินไหมคะ น่ากินไหม คืออะไรพริกนะคะ ต้นหอมผักชีอีกรอบหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำ ต้มแซ่บปลาทูอร่อยเลิศเลยค่ะ ล้ำขนาดเจ้า ไม่ว่าภาคเหนือก็ทานได้ทุกภาคเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า